นางกวักแก้จน
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเคยลองนับเล่นๆไหมคะว่าคุณในชีวิตประจำวันเนี่ยคุณผู้ชมใช้กุญแจกี่ดอกกันเชียว เล่นๆนะ กุญแจบ้าน กุญแจห้อง กุญแจรถ กุญแจออฟฟิศ กุญแจตู้ กุญแจตู้ธรรมดา กุญแจตู้เซฟ กุญแจตู้เสื้อผ้า <gasps> เยอะมาก และที่สำคัญเลยคุณผู้ชมนิสัยของเรามักจะขี้หลงขี้ลืม และถ้าวันหนึ่งที่กุญแจของเราเนี่ยหายไปจะเป็นยังไงคะ โอ้ยวุ่นวายสารพัดจะวุ่นวาย และทางออกฮีโร่ที่ช่วยคุณผู้ชมได้ก็คือช่างกุญแจ วันนี้น้องก็เลยอยากจะเอาใจคอของคนที่แบบอยากจะเป็นช่าง แต่ไม่รู้จะทำอะไรดี แถมกวักมันนี่เข้ากระเป๋าให้คุณได้ง่าย ๆ เลย กับคอร์สสอนทำกุญแจจ้า เพราะฉะนั้นถ้าอยากเรียนแล้วเนี่ยไปพร้อมกับน้องเลย จะลงพื้นที่ไปด้วยตัวเองวันนี้ มีของที่จะให้เขาไปขายด้วยแหละ ไม่บอกเดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้า คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่า อันนี้คืออะไร กุญแจค่ะ ล็อก เปิดไม่ออก แต่ปัญหาเนี้ยค่ะ จะหมดไปถ้าเรามาที่รามอินทราซอย สี่สิบหกทับหนึ่งอ่าทำไมคะวันนี้ช่วงกวักปัญญาลุงจะพาคุณผู้ชมมาหาคุณครูคมเดชค่ะ วันนี้ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้ามาหาคุณครูคุณครูคมเดช ไม่ได้ <laughs>
เวลาแต่งตัวสวยๆโพสท่าละชอบนักเชียวแต่เวลาให้ทำงานทีไร บทก็ไม่เคยจะท่องพูดก็ผิดอ้าวเอาอีกทีหนึ่งอย่าให้พลาดนะห้า สี่ สาม action
คุณผู้ชมคะนี่ เห็นไหมคะคืออะไรกุญแจจ้า ปัญหาของมันคือตอนนี้ล็อกแต่เปิดไม่ออก เพราะลืมลูกกุญแจ มีแต่แม่ ปัญหาเหล่านี้ค่ะ จะหมดไปถ้าเรารู้จักวิธีการซ่อมวิธีการแก้และวิธีการเปิดมัน แล้ววันนี้นะคะ คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจค่ะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจอยากจะสร้างรายได้ด้วยการ ไขกุญแจแบบนี้ รับไขกุญแจทั่วราชอาณาจักร เขามีสอนจ้า ถ้าสนใจไม่ยากเลยค่ะ เข้ามาที่ซอยรามอินทรา สี่สิบหกทับหนึ่ง เข้ามาง่ายมากประมาณ ยี่สิบ เมตร ไม่ใช่ สองร้อย เมตร คุณครูคมเดช KEY WORLD เขารออยู่จ้า คุณครูคมเดช KEY WORLD ตามไปเลย และที่สำคัญวันนี้ จะมาให้คุณครูเขาอะไขประตูใจด้วย <laughs> อันนี้คือสิ่งสำคัญมากกว่าการเรียนจ้า
ที่นี่แหละครับคุณผู้ชม KEY World แหล่งการเรียนรู้เรื่องกุญแจที่จะทำให้คุณกลายเป็นเซียนกุญแจได้ในระยะเวลาไม่กี่วัน ก่อนอื่นขอแนะนำอาจารย์ผู้สอนก่อนนะครับ เขาคือเซียนกุญแจ ที่ให้คำนิยามตัวเองว่าช่างกุญแจอันดับหนึ่งของประเทศ อาจารย์คมเดชอุดมยิ่งเจริญ เห็นหน้าค่าตากันแล้ว คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะสงสัยว่า หน้าอ่อนเยาว์แบบนี้จะเป็นเซียนกุญแจ number one ไปได้ยังไง ขอบอกเลยนะครับว่าจะอันดับหนึ่งหรือเปล่า รายการนางกวักแก้จนก็ตอบไม่ได้หรอกครับ รู้แต่ว่าเขาอายุเพียง สามสิบห้า ปี แต่มีประสบการณ์ในวงการกุญแจมานานกว่า ยี่สิบหก ปี นั่นเป็นเพราะคุณคมเดชแกเริ่มอาชีพในวงการกุญแจ ตั้งแต่ตอนที่มีอายุเพียง เก้า ขวบเท่านั้น โอ้โห เด็กจริงๆ โดยได้รับการถ่ายทอดจากคุณพ่อนั่นเอง
เริ่มตั้งแต่ตัวน้อยนั่นน่ะนะ
อ่าใช่ครับประมาณสักปีสองพันห้าร้อยสามสิบ
ค่ะ
จนถึงตอนเนี้ยสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ก็คือเรียกว่าคลุกคลีตีโมงคร่ำหวอดอยู่ในวงการกุญแจ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
มีความเชี่ยวชาญขนาดไหนคะเนี่ย
ก็เราสามารถเปิดรถได้เร็วสุดอาจจะสักประมาณสี่สิบวินาทีหรืออาจจะเอ่อยี่สิบวินาทีแล้วแต่บางยี่ห้อนะครับซึ่งเราจะชำนาญด้านนี้มากอืม
อืมเริ่มต้นจากธุธุรกิจก็คือเป็นกุญแจเล็ก
เริ่มต้นก็คือเราเริ่มจากตู้กุญแจเล็กๆ
ๆอืม
ตู้กุญแจตามริมถนนนี่แหละ
มันเริ่มขยับขยายขยายจนมาเป็นธุรกิจที่มันครอบคลุมกุญแจได้ยังไง
จริงๆเรามีเรามีเป้าหมายตอนเด็กๆอ่ะพี่ชายถามว่าอยากเป็นเซียนกุญแจไหม
อืม
อยากเป็นเซียนกุญแจต้องฝึกเก่งๆนะ
อืม
เราก็เลยว่าโอเคแล้วเราก็ฝึกฝึกฝึกไปเรื่อยจนสักอายุประมาณสักสิบแปดเราก็เลยคิดว่าอยากจะเปิดร้านให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็สักประมาณปีสองพันเอ่อประมาณสักอายุยี่สิบเอ็ดก็เลยเริ่มพ่อยกกิจการให้เราก็เลยตั้งชื่อเป็นแบรนด์ว่า
อืม
Key World
อืม
จนมาถึงทุกวันนี้ครับ
ขออธิบายก่อนนะครับว่างานของอาจารย์คมเดชไม่ใช่ตั้งโต๊ะริมฟุตบาทและทำกุญแจขายให้กับลูกค้า แต่งานของเขาคือการรับไขกุญแจ หรือเปิดกุญแจให้กับลูกค้าอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นกุญแจรถ กุญแจบ้าน กุญแจห้อง อาจารย์คมเดชก็รับเปิดได้ทั้งหมด และเป็นเซียนกุญแจที่มีลูกค้าระดับ วี ไอ พี ให้ความไว้วางใจมากมายหลายวงการใครเป็นใคร เอ้าก็ลองดูภาพกันเอาเองนะฮะ
กลุ่มลูกค้าของคุณคมเดชไม่ได้มีแต่ประชาชนเดินดินธรรมดามีดาราแบบเยอะแยะมากมายมีใครบ้างคะ
อ๋อครับ ก็มีพี่สรยุทธ์ดาราก็จริงไม่ค่อยรู้จักชื่อนะแต่ว่าคือเอาเป็นว่าคือส่วนใหญ่แล้วก็คือคนเขาจะเรียกเราเพราะความมั่นใจคือบางทีบ้านคนรวยๆเนี่ยหรือดาราดังๆเนี่ยเขาอาจจะไม่มั่นใจที่จะให้เข้าไปในบ้านเขา
อืม ค่ะ อืม
อย่างบ้านถ้าเป็นด้านนักการเมืองก็อาจจะเป็นสุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์อะไรพวกนี้นะ
อืมค่ะ
หรือว่าบ้านเฉลิมอยู่บำรุงอะไรเงี้ยนะครับ
แต่ที่บอกว่านี่คือผ่านมือคุณคมเดชไปเยอะมาก
มัน ผ่านมือหมดแล้วใช่ครับใช่ครับเยอะมาก
<laughs> บ้านใหญ่โตกันหมด
หมดเลยครับ
<laughs>
และเพราะความสามารถอันเก่งกล้านี้เอง นอกจากจะรับเปิดกุญแจแล้ว อาจารย์คมเดชเขาก็เปิดสอนศาสตร์นี้ให้กับผู้ที่สนใจอีกด้วยล่ะครับ แต่เพื่อเอาไปประกอบวิชาชีพนะครับ ไม่ใช่มิจฉาชีพ <laughs> เอาล่ะครับ ใครสนใจจะมีอาชีพท้าทายแบบนี้ติดตัวไว้ ก็ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ
คือ เราอยากจะถ่ายทอดแนวความคิดให้กับลูกศิษย์แต่ละคน เรื่องของความคิดเนี่ยมันมันเปลี่ยนกันยาก
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาหาเราเรียกเราว่าอาจารย์ แล้วเราถ่ายทอดวิชา แนวคิดการวางตัวการพูดการจากับกับลูกค้าเนี่ยมันก็จะทำให้เขา จากรุ่นสู่รุ่น
อืม
จากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่ประมาณนี้คือมันจะมันจะไปได้เรื่อยๆแต่ถ้าเกิดเราไปถึงปุ๊บคุยกับคนคนนึงมาถึงมาเปลี่ยนความคิดมันมันคงไม่ได้ใช่ไหมก็คือเราต้องมีการเริ่มจากจุดเรื่องของการสอนนี่แหละเรื่องของเอากุญแจมาก่อนแล้วก็ค่อยสอนแนวความคิดของการดำรงชีวิตเรื่องของการการทำกุญแจอะไรประมาณนี้ครับ
โอ้โห น่าสนใจนะครับ การมาเรียนศาสตร์กุญแจกับอาจารย์คมเดช ไม่ใช่จะได้แต่เฉพาะความรู้เรื่องกุญแจ แต่ยังได้เรียนรู้และเพิ่มพูนความคิดเรื่องการพัฒนาศักยภาพ ไปสู่เป้าหมายในชีวิตอีกด้วย เห็นเขาว่ากันว่าลูกศิษย์ที่มาเรียนบางคนมาแบบหงอยๆ แต่พอเรียนจบกลับไปแบบมีไฟกันแทบทุกคน โอ้โห ขนาดนั้นเลยล่ะครับ
ช่างกุญแจหลายหลายคนอย่างคนที่มาจากปัตตานีเนี่ยทำกุญแจมาห้าปีมีเงินเก็บอยู่ห้าหมื่นอยู่แบบวันวันๆอยู่อำเภอมายอ
ค่ะ ค่ะ
คือรอระเบิดอย่างเดียวแล้ววันดีคืนนี้ก็จบจากเราไปปุ๊บเขาก็บอกเขามีเขามีไฟ เขามีความกระตือรือร้นคือเก่งมากขึ้นอยากจะอยากจะเอ่ออยากจะ active แล้วเราก็เป็นคนที่ ค่อนข้างจะกระตือรือร้นเราก็เลยใส่ไฟให้เขาในการงานพวกนี้ให้เขาลุกโชยเขามีความหวังว่าอย่าอยู่แบบไปวันๆได้มาเนี่ยครับวันนี้ก็สาขามายอก็ลูกศิษย์ที่มายอก็ก็โอเคยอดขายก็เพิ่มขึ้นเก่งขึ้นปลายด้ามขวานของเราเนี่ยมีช่างกุญแจอันดับที่เก่งมากๆคอยประดับวงการอยู่
ค่ะ
เอาละครับ คุณผู้ชมท่านไหนที่ยังว่างและก็อยากจะลองทำงานที่ท้าทาย รายการนางกวักแก้จนขอแนะนำอาชีพนี้ไว้ในอ้อมใจของคุณผู้ชมอีกหนึ่งอาชีพ ว่าแต่ถ้ามาเรียนศาสตร์ทำกุญแจกับอาจารย์คมเดช
จริงๆแล้วเราก็ง่ายๆคือปกติรถ รถหรือบ้านทุกคนเนี่ยช่างกุญแจส่วนใหญ่จะเปิดได้แต่เปิดกันช้ามากอาจจะสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งซึ่งสำหรับเราถือว่าช้ามาก
ค่ะ
มาตรฐานของเราเนี่ยคือจะต้องประมาณไม่ให้เกินสิบห้านาทีแต่ส่วนใหญ่แล้วลูกศิษย์เราทุกคนจะทำประมาณสักสองถึงห้านาทีนั่นเอง เราจะมีการจับเวลากันเลยนะว่าคุณต้องเท่านี้เท่านี้คือถ้าเปิดช้าเนี่ยคือไม่จบไม่จบไม่ผ่านแล้วก็ไม่ให้ประกาศนียบัตรด้วยผ่านของเรา
โป๊ะ ค่ะ ลูกศิษย์ที่มาเรียนจะต้องมาตัวเปล่าได้เลยไหมคะถ้าจะมาเรียน
พักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำมากๆ
ทำไมไม่ต้องใช้แรงขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อมันมันต้องใช้เออมันจะเครียดเคยเคยสอนบางคนเขาก็เครียดเขาก็ทำไม่ได้ไงเราเคยสอนคนตาบอดคนตาบอดก็ทำกุญแจได้เขี่ยได้โดยที่ไม่ต้องมองไม่ต้องมองคือใช้หลับตาและสัมผัสได้เลย
เขาจะทำยังไงอะ
เขาไม่ต้องมองไงคือเขาแบบมีสัมผัส สัมผัสด้วยมือเลยแหละเหมือนกับ
อืม ค่ะ
โต๊ะแล้วเราก็เคาะตึกตึกหรือถูถูก็จะมีเสียงคึกคึกเข้าเคาะคึกนั่นแหละคือสัมผัสซึ่งเราต้องมีเซนส์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราต้องสัมผัสได้
ที่อื่นเขาสอนรับรับคนรับรับสอนคนตาบอดไหมคะ
คงคงไม่สอนแต่ผมมาสอนไปคนหนึ่งผมก็คิดว่าผมสามารถสอนได้แล้วเขาอยากจะเป็นเขาก็เลยสอนเขาไปมีคนมาจากสิงคโปร์
อืม ค่ะ ค่ะ
เพื่อมาเรียนที่นี่มาเรียนประมาณหนึ่งเดือน
แล้วทำไมที่โน่นเขาไม่มีสอนนะคะ
เออไม่รู้เหมือนกันแต่เขาก็กลับไปเปิดสาขานู่นแล้วก็ใช้ชื่อแบรนด์เราว่า Big Key เป็นผู้หญิงคนเดียวที่สวยด้วยแล้วเก่งด้วย
อืม
ถือว่าเป็นโอกาสอันดีของคุณผู้ชมที่สนใจแล้วนะครับ อาจารย์คมเดชเขา confirm แล้วว่าไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ เพศไหน วัยไหน มาจากประเทศไหน อาจารย์คมเดชเขาก็ยินดีสอนให้ หรือแม้แต่ผู้พิการทางสายตา อาจารย์คมเดชก็เคยสอนมาแล้วนะครับ สุดยอดจริงๆครับ แล้วเรื่องราคาค่าคอร์สล่ะครับ อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เอ่ย
ค่าเรียนนี่มีตั้งแต่ ห้าพันเก้า
ค่ะ
หมื่นห้า
ทำไมเรทราคาถึงต่างกัน
เอ่อมันจะมีสามหลักสูตรนี้คือสามหลักสูตรที่ช่างกุญแจนิยมต้องต้องต้องเรียนเพราะมันเป็นหลักสูตรพื้นฐาน
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าหลุดจากนี้ไปก็คืออาจจะประมาณสักสองหมื่นกว่าบาทถึงสี่หมื่นกว่าบาทมันจะเป็นหลักสูตรเกี่ยวกับ immobilizer อะไรเงี้ยซึ่งเป็นกุญแจฝังชิปอันนั้นจะเป็นอีกหลักสูตรหนึ่งครับ
อืม อืมค่ะสิ่งที่นักเรียนจะได้เรียนในแต่ละคอร์สเนี่ยมีรายละเอียดยังไงบ้างคะ
ก็รายละเอียดคือถ้าเกิดเป็นหลักสูตรพื้นฐาน ห้าพันเก้าร้อย เนี่ยจะเป็น basic การใช้เครื่องการถอดเบ้ากุญแจมาทำดอกอะไรพวกนี้ฮะส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะการรื้อแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหลักสูตรที่
อืม
เก้าพันห้าร้อย เนี่ยคือคือทำดอกโดยไม่ต้องรื้อแล้ว
ค่ะ
จากรื้อกลายไม่ต้องรื้อแล้วเครื่องมือจะใช้น้อยลง
อืม ค่ะ
อุปกรณ์ใช้น้อยลงแต่เราต้องใช้สายตาอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าหลักสูตร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยก็คือ ไม่ต้องรื้อก็คือเขี่ยทางรูกุญแจโดยที่รถไม่เป็นรอยที่เราแจ้งไปตอนแรกคือว่าที่ว่าเปิดให้ได้ภายในสิบห้านาทีคือหลักสูตรนี้แหละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเพียงแค่ชั่วโมงครึ่ง
อืม
คุณก็สามารถเป็นช่างกุญแจมืออาชีพได้
เป็นราคาที่ไม่สูงเลยนะครับ และขอบอกว่าราคานี้คุ้มค่าแน่นอนครับ เพราะตลอดระยะเวลา เจ็ด วันที่อาจารย์คมเดชเขาสอน คุณจะได้เรียนรู้ครบทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ โดยที่อาจารย์คมเดชจะมุ่งเน้นให้ลูกศิษย์สามารถจบออกไป รับบริการเปิดประตูประเภทต่างๆได้อย่างเป็นจริง ไม่ว่าจะกุญแจรถหรือว่ากุญแจบ้าน และขอรับรองว่ามาเรียนแล้วคุ้มเพราะคุณผู้ชมสามารถนำไปต่อยอดประกอบอาชีพได้อีกนานเลยล่ะครับ <laughs> ดูอย่างน้องผู้ชายสองท่านนี้สิครับ ท่าทางตั้งอกตั้งใจกันซะจริงๆ
ก็อยากมีธุรกิจส่วนตัวครับสักอย่างอะไรเงี้ยครับ
อืม
พอดี search ดูในเน็ตอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
เป็นช่างกุญแจอะไรเงี้ยดีอะไรผมก็เลยสนใจมา
เรียนนานไหมคะ
ผมก็เรียนประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ
หนึ่งอาทิตย์
ครับ
แล้วพอไปประกอบอาชีพ
เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาผมผมรีบมารีบไป
อืม
ก็ประมาณว่าสิบโมงแล้วก็บ่ายสองกลับวันละสี่ชั่วโมง
ค่ะ
สี่ชั่วโมงแล้วก็กลับประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์นึงก็ออกไปเปิดร้าน
ก็ออกไปเปิดร้านเลย
ให้มาว่าอาจารย์หน่อยอาจารย์เป็นไงบ้าง
ก็ดีครับ ใจดีครับแล้วก็สอนดีมาก
ดีดียังไง
ดียังไงเหรอ ก็ ก็คุยง่ายดีครับอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยถือตัวอะไรมากมายแต่ว่าเล่นก็เป็นเล่นครับก็ทำงานก็เป็นทำงาน
อ๋อ อืม
เรียนคือเรียนครับอย่างเงี้ย
ใช้เวลาเรียนอยู่อาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์เดียว
ครับ
แล้วก็ออกไปเปิดร้านเลยเหรอคะ
ครับผม
พอเปิดร้านแล้วเป็นไงบ้างผลตอบรับแบบลูกคงลูกค้า
ก็ตอนแรกก็ยังตอบรับไม่ค่อยดีเพราะเราอายุน้อยครับ
อืม อืมเหมือน
ดูไม่น่าเชื่อถือ แต่อาจารย์ก็สอนเรื่องการแต่งตัวอะไรพวกนี้วางตัวก็เลยได้งานดีขึ้น
ตอนนี้เรียนจบมานานยังเนี่ย
ก็สามเดือนแล้วครับ
สามเดือนตอนนี้เป็นยังไงมั่งรายได้
ก็อยู่ประมาณเดือนละสามหมื่นครับ
อายุเท่าไหร่ตอนนี้
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่ปีเงินเดือนเดือนละสามหมื่น
โอ้โห ฟังแล้วอิจฉาตาร้อนเผาเลยล่ะครับ พนักงานประจำหลายท่านคงหัวใจเต้นแรงกันไปแล้วล่ะครับ อย่าว่าแต่คุณผู้ชมเลยครับ ผมคนภาคเนี่ยก็ยังอยากไปเรียนซะพรุ่งนี้เลย <laughs> สำหรับคนที่อยากจะเรียน แต่กำลังสองจิตสองใจว่าอาชีพนี้จะดีจริงหรือหรือว่ากำลังสงสัยว่าอาชีพช่างกุญแจจะเป็นอาชีพที่ยั่งยืนรุ่งเรือง ลองฟังคำแนะนำของอาจารย์คมเดชให้ดีนะครับ
ธุรกิจนี้ง่ายๆครับมองอยู่แค่สองอย่าง ถ้าบ้านขายดี รถขายดีคือลูกค้าเรา ถ้ารถขายไม่ดี
ค่ะ
บ้านขายไม่ออกเราไม่มีลูกค้าแค่นี้เองครับ
แต่ณวันนี้มั่นใจว่า
ก็มันมั่นใจมากคือทุกวันนี้คือมันมีตัวเลขที่น่าสนใจตรงที่ว่าเมื่อปีเอ่อสี่ห้าเนี่ยช่างกุญแจมี ห้าพัน คน
ค่ะ
ตอนนี้ผ่านไปสิบเอ็ดปีเนี่ยช่างกุญแจมี หกพันห้าร้อย คนกับประชากรหก หกสิบเจ็ดล้านคนซึ่งมันถือว่าน้อยมาก
อืม
ฉะนั้นเรายังมีโอกาสเยอะแยะที่จะทำการตลาดตรงด้านนี้เข้ามาก่อนรวยก่อน
จำไว้เลยนะครับ เข้ามาก่อน รวยก่อน รายการนางกวักแก้จน นำโอกาสรวย โอกาสทำมาหากิน มาเสิร์ฟถึงหน้าจอโทรทัศน์บ้านคุณแล้วล่ะครับ อย่าช้าเชียว รีบติดต่อไปกันเลยครับ
อันแน่คุณผู้ชมอาจจะสนใจแล้วใช่ไหมคะถ้าสนใจยังไงคะคุณคมเดช
ก็เข้ามาติดต่อได้ครับที่ซอยรามอินทราสี่สิบหกหนึ่งครับเราอยู่ที่นี่ทุกวันนะครับถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณชอบความท้าทายเบื่องานประจำอยากจะเป็นเจ้าของกิจการก็มาเริ่มต้นที่นี่ได้เลยครับ ความสำเร็จรอคุณอยู่ Key World ครับ
Key World กวักแล้วค่ะแล้วก็วันนี้นะคะอยากให้คุณคมเดชช่วยไขกุญแจให้หน่อยค่ะ
เอาจริงดิ
ไขให้น้องหน่อยค่ะ ไขได้ไหมอ่ะ ดึงคอดึงคอขาด
อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ล็อกอยู่นะ นี่พูดเรื่องพูดจริงเนี่ย นี่มันเป็นพลาสติกนะ
ไขให้หน่อยได้ไหมคะ
ขายได้ครับแต่ว่ามัน อืมเดี๋ยวแม่มาขอแล้วกันนะ
เท่าแก่เนี้ย
เห็นไหม
พูดภาษาอังกฤษได้
ตั้งแต่นี้ภาษาอังกฤษได้นี่แฟนผมอังกฤษอังกฤษแฟนผมอังกฤษธุรกิจ
ได้อ่ะ ว้า จบอีกแล้วละมุนละม่อม
คนเมื่อกี้คนเมื่อกี้แฟนนะ
แน่ๆๆคนสวยๆเป็นแฟนนะรายการบล็อกอีก <laughs> คือเขาเน้นสวยจ้า
ผมชอบของแปลกผมชอบของแปลก
แม่นับว่าเป็นพิธีกรแล้วก็แขกรับเชิญที่เหมาะสมที่จะคุยกันมากเลยนะครับ คนหนึ่งก็เยอะ เอ้าแต่อีกคนเยอะกว่า <laughs> ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจจะเป็นช่างกุญแจจำชื่อนี้ไว้ให้ดีๆ อาจารย์คมเดช KEY WORLD
เห็นไหมคะคุณผู้ชม บอกแล้วว่าน่าสนใจเห็นไหมแบบรับรองเลยจริงๆ คุณผู้ชมน้องไปเรียนแล้วเนี่ยสัมผัสได้ถึงความตั้งใจของคุณคมเดชที่จะสอนเลยแหละ ช่วงหน้าเรามาเติมพลังใจให้กับดวงใจน้อยๆกันดีกว่า กับช่วงกวักกำลังใจแป๊บเดียวนะจ๊ะ เดี๋ยวมา
นางกวักแก้จน